เชิญเลยฮะนักกีฬาครับ ไม่ต้องไปกลัวครับดูโค้ชยังยืนตากฝนอยู่เลยฮะโค้ชสุริยะ สุดยอดจริงโอ้แม่มี มีผู้ช่วยมากลางให้ด้วยโอ้โห ครับนอกสนามไลฟ์ครับก็ขอนำท่านผู้ชมทุกท่านครับมาติดตามชมกันต่อครับเกมคู่ที่สองประจำสัปดาห์ที่สี่ครับ จะเป็นเกมระหว่างทางด้าน WE PHUKET ครับในชุดสีดำ พบกับทางด้านเก๋า FC ครับในเสื้อสีเทาครับ เชิญนักกีฬาทั้งสองทีมสัมผัสมือครับ ก่อนเริ่มเกมครับทางด้าน WE PHUKET ในชุดสีดำพวกเขาอยู่ในอันดับที่เจ็ดของตารางครับมีอยู่สี่คะแนนส่วนทางด้านเก๋า FC ครับในเสื้อสีเทาอยู่ในอันดับที่เก้าครับยังไม่มีคะแนนครับ ผู้ตัดสินในเกมนี้ครับอาจารย์ปิยะลุคุณครับจับคู่กับอาจารย์ มันชื่ออะไรวะ อาจารย์ธีรศักดิ์การเอียดครับภาพถ่ายจากเพจช่างภาพตัวเล็กครับโดยน้องจันยาและพี่อิสรพงศ์ และทุกท่านก็อยู่ไปด้วยกันกับผมพี่เป็นต่อทพลนิ่มนนท์ครับรับหน้าที่บรรยายเกมการแข่งขันครับ
ซาตาแล้ว
ซาไม่ไม่ยังไม่หยุดดีเฮีย
ยังไม่หยุดดี
ยังซาซาเบาเบาเบาๆอยู่ ไม่ไม่นู่นดูดูดูไฟดูไฟมันยังลงอยู่ แม่วันนี้อานูดพันทิพย์ไม่รู้ว่าใส่รองเท้าคู่ละหนึ่งบาทมาอีกหรือเปล่า ฮ่าจริงๆด้วยฮะ ยอมรับแล้วซื้อมาคู่ละหนึ่งบาท ในโปรโมชั่นเจ็ดเดือนเจ็ดโอ้อะไรครับเนี่ย สัญญาณเริ่มครับครึ่งแรกเป็นทางด้าน WE PHUKET ได้เล่นก่อนครับบุกจากขวาไปซ้าย อานุชพันทิพย์ออกขวาไปที่พิเชษ พิเชษขึ้นเกมทางด้านขวาแหมโยกเข้าในแล้วเปลี่ยนออกซ้ายมาที่สุบิน สุบินเจาะริมเส้นตรงนี้ไปที่เจ้าดงป่าตองอบอลยังไม่ออกด้วยแล้วได้ยิงตรงนี้ ยังไปติดครับ ทางด้าน คมกิจหนูหวานครับวันนี้ยืนเฝ้าเสาให้กับทางด้านเก๋า FC ได้เป็นเตะมุมครับของทางด้าน WE PHUKET เปิดย้อนมาสุบินให้ไปเจ้าดงป่าตอง แล้วไปติดครับ อภิเดชสวนขึ้นมาแล้วเป็นสุบินสุบินจิ้มเข้าไปในอ้าวติดโค้ชชวนัทให้มาตรงนี้ณัฐพงษ์เส้งปนแต่ยังไม่ผ่านอานูด บอลทุ่มครับเก๋า FC ทุ่มเข้าไปโค้ชชวนัทมงตรงนี้ก็หลุดออกหลัง จะได้ตั้งเกมจากหน้าประตูครับ WE PHUKET บอลตั้งไม่นิ่งร้อยไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับตรงนั้นผู้ตัดสินให้ตั้งเล่นใหม่ สมศักดิ์อ่องสมหวัง สมศักดิ์เปิดยาวขึ้นมาให้ที่เจ้าโดมป่าตองแล้วตรงนั้นยังไปติดอภิเดชสวนกลับขึ้นมาณัฐพงษ์เส้งป่นจับบอลไม่อยู่แต่แม่จังหวะนี้ วิชัยรัตน์โมงให้ไปที่พิเชษกระดกต่อมาอนุพันทิพย์ไปเป็นบอลทุ่มครับหยุดแล้วไปเป็นบอลทุ่มครับหยุดแล้วจะได้เปิดเกมจากฟรีคิกครับของทางด้านเก๋า FC อภิเดชภูเขาทอง อภิเดชหยอดคืนมาตรงนี้เจ้าปาปี้แม่จะมงเปลี่ยนทางแต่กลายเป็นหลุดออกหลัง เปิดเกมเร็วขึ้นมาครับ WE PHUKET วิชัยรัตน์ วิชัยรัตน์ยกมาตรงนี้ไปไหนไม่รู้เลยครับ กลับมาเป็นบอลทุ่มครับของทางด้านเก๋า FC ปาปี้ทุ่มฝากไปอภิเดชแล้วตรงนี้แม่ยังได้กระดกเจ้าปาปี้เอาบอลลงแล้วปล่อยให้โค้ชชวนัท โค้ชชวนัทหยอดขึ้นมาโตแลบไผ่ทูลวิจัยคำตรงนั้นยังได้เติมณัฐพงษ์เส้งปุ่นณัฐพงษ์ณัฐพงษ์อ้าวแล้วตรงนี้แม่ยังตามไปเก็บแต่สุบินครับไม่ยอมสุบิน return มาเจ้าแอลปล่อยให้อานุด อานุดพันทิพย์อานุดจะหนีปาปี้ตรงนั้น อานุดออกขวาไปพิเชษ พิเชษโยกแล้วถ่ายคืนให้ที่สมศักดิ์องสมหวัง สมศักดิ์ครอสขึ้นหน้าไปที่เจ้าโดมป่าตองแต่ตรงนี้ยังเล่นไม่ถนัดแล้วเจ้าแอลไปให้ที่โดมป่าตองเจ้าโดมต่อมาเจ้าแอลเจ้าแอลดึงจังหวะย้อนคืนมาสุบินถ่ายไปใหม่เจ้าแอลลาวีเลิศวงหัด เจ้าแอลโยกหนีเข้าซ้ายแล้วก็ปาดเข้าไปในกรอบแล้วตรงนี้ยังไงไพฑูรย์วิจัยคำแม่แต่ผู้ตัดสินปล่อยเล่นต่อ ณัฐพงษ์เส้งปุ่นณัฐพงษ์จะหนีตรงนี้แล้วได้หลุดขึ้นไปแต่ยังไปติดวิชัยรัตน์ ทุ่มเข้ามาของเก่า FC ครับปาปี้คืนมาโค้ชชวนัทโค้ชชวนัทไหลต่อเจ้าทีเย็นใจเจ้าทีลงยิงตรงนี้แม่ยังไปตรงตัวสมศักดิ์ น่าแล้วจังหวะเหมือนจะเข้าไปปะทะกับทางด้านเจ้าธันวาราศีพิจิกครับ ไพฑูรย์วิจัยคำ เปิดขึ้นมาสมศักดิ์ของสมหวังอย่างมาติดอภิเดชบอลไปฉลับเจ้าแอลตรงนั้นยังได้เป็นบอลทุ่มครับเก่า FC ไพฑูรย์วิจัยคำทุ่มฝั่งมาปาปี้ปาปี้เจอเจ้าแอลเคลียร์ ยังได้ทุ่มต่อเนื่องครับของทางด้านเก่า FC ไพฑูรย์ทุ่มฝากมาณัฐพงษ์เส้งปุ่นแล้วเจ้าปาปี้แม่ลุยขึ้นมาแล้วยังไงตรงนี้เจ้าปาปี้ดึงบอลไต่เส้น return ณัฐพงษ์เส้งปุ่นตั้งป้อมแล้วยิงแม่มีชันแลบ ยังได้เป็นบอลเตะมุมครับของทางด้านเก่า FC เปิดไปเสาไกลตรงนี้แล้วไม่ทันครับ บอลหลุดออกข้างไปแล้วครับกลับมาเป็นบอลทุ่มของทางด้านวี PHUKET พิเชษทุ่มฝากอานุดอานุดพันทิพย์อานุดจะโยกหนีเจอสองด่านตรงนี้เป็นปาปี้ได้บอลแล้วจะดึงหนีพิเชษตรงนั้น ติดที่วิชัยรัตน์ถ่ายออกไปพิเชษจับไม่อยู่ได้เป็นบอลทุ่มครับเก่า FC ปาปี้ทุ่มฝากมาเจ้าทีเย็นใจเข้าซ้ายแล้วยิงตรงนี้แม่บอลมันบดบดไปหน่อย แล้วคว้างเร็วขึ้นมาเจ้าโดมป่าตองจะพลิกหนีอภิเดช แล้วเจออภิเดชจิ้มทิ้งไปก่อนได้เป็นบอลทุ่มครับวี PHUKET สุบินทุ่มฝากมาอานุดอานุดไหลต่อแต่ตรงนี้บอลมีฉลับยังได้ทุ่มต่อเนื่อง สุบินทุ่มฝากไปเจ้าโดมป่าตองครับสุรศักดิ์สิทธิเดชแล้วสุบินให้ไปเจ้าแอลเจ้าแอลยังไงตรงนี้นะให้ที่อานุดต่อมาที่เจ้าแอลดึงจังหวะ ไหลออกขวาพิเชษเคาะคืนมาแล้วอานุดนะตรงนี้รีบยิงไปหน่อยแล้วยังไงบอลยังไม่ออกด้วยครับยังได้อยู่ที่เจ้าอานุดตั้งเกมจะโยกหนีเจ้าทีเย็นใจ แล้วตรงนี้อภิเดชไปเคลียร์ ทุ่มของวี PHUKET พิเชษทุ่มคืนมาอานุดอานุดฝากเจ้าแอลเจ้าแอลดวลกับเจ้าทีแล้วบอลกลางอากาศตรงนี้กลับมาเป็นอานูดครับ อานูดดึงจังหวะแล้ว return ครับให้ไปที่สมศักดิ์องสมหวัง สมศักดิ์ยกยาวขึ้นหน้ามาตรงนี้ก็ลึกไปถึงเจ้าบอลครับคมกิจหนูหวาน ปล่อยบอลเร็วมาไพฑูรย์วิจัยคำขวาที่โค้ชชวนัท ชวนัทชวนัทยัดมาตรงนี้ได้ทุ่มครับ แล้วทุ่มเข้าไปของโค้ชชวนัทปาปี้ไม่ยอมให้บอลออกอ่ะ cut back มาตรงนี้เบาไปหน่อยเข้ามือสมศักดิ์แล้วขว้างเร็วไปที่เจ้าแอลเจ้าแอลเกี่ยวแล้วแม่ไป เสียบอลให้ที่ทีเย็นใจ เจ้าทีดีดออกข้างไปก่อนเลยครับ เจอบอล pressing ตรงนั้นแล้วทุ่มของวีภูเก็ตทุ่มเร็วเข้ามาสุบิน ให้ไปพิเชษกระดกเข้ามาในกรอบครับเข้ามือคมกินหนูหวานปล่อยบอลเร็วมาโค้ชชวนัท ชวนัทลองยิงไกลตรงนี้ ต้องปัดเหมือนกันสมศักดิ์ของสมหวัง เกือบจะมุดใต้คานตรงนั้น บอลเตะมุมครับของทางด้านเก๋า FC ไหลสั้นมาแล้วโค้ชชวนัทยิงยังไปติดสมศักดิ์ ยังได้อยู่โค้ชชวนัทจิ้มฝากไปปาปี้ปาปี้โยกออกขวามาแล้วโค้ชชวนัท